ไปติดตามกันต่อค่ะ เรื่องราวของการดำเนินงานของฝากฝั่งธนาคารกันบ้างดีกว่าค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของ SME D Bank โชว์ความสำเร็จในปี 2566 ค่ะ สร้าง New High พา SME เข้าถึงแหล่งเงินทุนกว่า 70,000 ล้านบาท พร้อมระบุนะคะว่าในปี 2567 นี้ จะยกระดับสู่ยุคดิจิทัลโดยสมบูรณ์ค่ะ คุณนาถนารีรัฐปัตย์กรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือ SME D Bank กล่าวถึงผลการดำเนินงานของธนาคารในปี 2566 ภาพรวมตลอด 4 ปีที่ผ่านมา ระบุว่า SME D Bank สามารถสร้างสถิติใหม่สูงสุด นับตั้งแต่ก่อตั้งธนาคารมาใน 22 ปี สามารถพาผู้ประกอบการ SME เข้าถึงแหล่งทุนกว่า 76,995 ล้านบาท และเป็นการสร้าง New High ต่อเนื่อง 4 ปีซ้อน นับตั้งแต่ปี 2563 ถึงปี 2566 ซึ่งช่วยสร้างประโยชน์เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยกว่า 323,780 ล้านบาท รักษาการจ้างงานประมาณ 123,200 ราย นอกเหนือจากนี้ยังช่วยพัฒนาเสริมแกร่งธุรกิจ SME นะคะกว่า 24,000 รายด้วยค่ะ
สิ่งที่ SME จะต้องทำต่อไปก็คือว่าต้องเข้ามาพูดคุยนะคะแล้วก็หาโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ให้ตัวเองให้ได้ อย่างเช่นที่ธนาคารก็พยายามจะทำ Ecosystem ตรงนี้ อย่างที่สองที่เราได้ทำถ้าจะดูทางเรื่อง Product โปรแกรมสินเชื่อที่เราออกไปอะค่ะถ้าเขาติดขัดในเรื่องของหลักประกัน เรามีการขยายหลักประกันเพิ่มขึ้นด้วย Product โปรแกรมต่างๆ ที่ออกมาก็จะช่วย SME ให้มีความยืดหยุ่นอยู่ได้เสมอๆ
สำหรับปี 2567 นี้ค่ะ การทำงานของ SME D Bank นำระบบดิจิทัลใหม่ หรือว่า Core Banking System มาใช้งานอย่างเป็นทางการ สามารถให้บริการทางการเงินแก่ผู้ประกอบการ SME ได้ครบวงจรทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย และรวมถึงแพลตฟอร์ม DX ที่จะเป็น Development Excellence เปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ เป็นระบบพัฒนาผู้ประกอบการอัจฉริยะ สร้างสังคมของการเรียนรู้ e-learning ศึกษาได้ด้วยตัวเอง 24 ชั่วโมง สามารถปรึกษาโค้ชมืออาชีพแบบตัวต่อตัว และยังช่วยเพิ่มช่องทางการขยายตลาดให้อีกด้วยค่ะ
นับเป็นความสำเร็จนะคะสำหรับ SME D Bank ในช่วงปีที่ผ่านมา และปีนี้ก็จะยกระดับไปสู่ความเป็นดิจิทัลอย่างสมบูรณ์เลยค่ะ